สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม PlANE OFFSET นะคะ ค่ะโปรแกรม PlANE OFFSET นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ ค่ะโดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรางวัดไปที่จุดนั้นได้นะคะ ค่ะแต่เรานะคะจะทำการรางวัดนะคะ ทั้งหมด 3 จุดค่ะ ค่ะยกตัวอย่างนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการรางวัดนะคะ ค่าระยะราบนะคะของต้นเสาภายในร้านนะคะ ค่ะโดยตัวนี้ที่นำมาค่ะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Gowin ค่ะ รุ่น TKS 202 ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าไปที่ปุ่มวัดระยะทางนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดที่ F4 ค่ะ ค่ะแล้วเลือกไปที่ Offset นะคะ F1 ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ F3 ค่ะ PlANE OFFSET นะคะ ค่ะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยันเป้าปริซึมจุดที่ 1 นะคะ ค่ะแล้วทำการกดมีดนะคะที่ F1 ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยันเป้าปริซึมจุดที่ 2 นะคะ แล้วทำการกดมีดที่ F1 ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยันเป้าปริซึมจุดที่ 3 นะคะ ค่ะแล้วทำการกดมีดนะคะที่ F1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะนะคะ ที่เราได้ทำการรางวัดไปทั้งหมด 3 จุดนะคะ เป็นค่าระยะราบของต้นเสาออกมาให้เรานะคะ ค่ะ ให้ดูที่ค่า HD นะคะ จะอยู่ที่ 5.490 เมตรค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม PlANE OFFSET นะคะ
หากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะ และลูกค้านะคะสามารถนำรถเข้ามาจอดได้นะคะ ที่ลานจอดรถของโรงแรมคามิโอแกรนด์ค่ะ ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ